พามาดูวิธี mix สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้วิ่งไปตามสายเคเบิลทีวีสำหรับหอที่เขาไม่ให้เดินสายไฟเบอร์นะครับ อันนี้ก็จะรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ให้เราติดตู้ไม่ให้อะไรเลยนะครับ ให้ใส่ไว้ชั่วคราว คือวางตรงไหนได้ก็วางไปก่อนนะครับ
알고 있어. 아래엔 간혹 도시가 보이곤 해. 그 도시에는 또 다른 내가
ในตึกก็จะมี
떠가는
สายไฟเบอร์เข้ามานะครับสองคอ คอหนึ่งอันนี้ก็จะเข้า node แล้วก็แปลงสัญญาณจากไฟเบอร์เป็นสัญญาณ RF นะครับ เป็นเคเบิลทีวีนะครับสำหรับเข้าทีวีนะครับ
보고 있겠지.
ก็จะวิ่งมานี่ ตัวนี้จะเป็น boost
묘한 짜릿한
ก็คือขยายจากตัวนี้นะครับ
머물다 보면 어느새 제주
อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นเน็ตนะครับ
신비한 세계로 나를 이끌고
อีกเส้นหนึ่งเป็นเน็ตวิ่งไปเข้า OU ก็จะมาเป็นสายแลนเข้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น EOC Master นะครับ ทำหน้าที่แปลงสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากสายแลนนะครับ ให้เป็นสัญญาณ ไปกับสายเคเบิลทีวีนะครับ แล้วก็จะทำหน้าที่ mix สัญญาณของอินเทอร์เน็ตกับเคเบิลทีวีเข้าไปด้วยกันนะครับ <coughs> ตรงนี้นะครับ เส้นนี้ออกจากนี่ก็จะมาเข้าตัว ตอนนี้เป็นเคเบิล มาเข้าตัว master พอเข้าเสร็จ อันนี้อินเทอร์เน็ตเป็นสายแลนมาก็มาเข้าตัว master เข้ามา ก็จะรวมกันออกมาเป็นเส้นนี้นะครับ ออกมาเป็นเส้นนี้ก็จะวิ่งมาแยกเข้าตามชั้นตามตึกก็คือตัวนี้นะครับ
아래를 쳐다보고 있겠지.
พอออกจาก master ตัวนี้ สาย RG6 เส้นนี้ก็จะมีทั้งอินเทอร์เน็ตแล้วก็ เคเบิลวิ่งไปด้วยกันนะครับ ก็จะวิ่งไปที่บ้านลูกค้าไปวิ่งไปที่ห้องลูกค้าเลยนะครับเข้าทุกห้องนะครับที่มีสายของทีวี พอไปถึงห้องลูกค้านะครับ ก็จะมีตัวโมเด็มที่เป็น Wi-Fi ต่อออกมา แล้วก็เป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ห้องลูกค้านะครับเราก็จะเสียบออกมาจากตรงต่อเข้าทีวีอย่างนี้นะครับ ปลายอีกข้างหนึ่งเราก็จะมาเข้าตัวโมเด็มของเรานะครับ แบบนี้นะครับ พอเข้าไปปุ๊บก็จะมีสายอีกเส้นนึงออกจากโมเด็มเพื่อมาเข้าทีวีสำหรับดูทีวีเหมือนเดิมนะครับ ในตัวโมเด็มของเราก็จะตั้งค่าอินเทอร์เน็ตเหมือนโมเด็ม ไฟเบอร์ทั่วไปนะครับ ก็จะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมา